อ่ะ วันนี้เราอยู่กับคัน Electra Cast Zone นะครับ แปดฟุตสองท่อน เวท เท่าไหร่ตัวนี้ เวทแปดสิบห้านะ ตกสวาย อ่ะเดี๋ยวให้แอดตี ให้ดู
แตกนะแมวเนี่ยอ่าเนี่ย
แม่สวยงาม
เอาแบบคันรถน้ำเหลืออะไร
อันนี้ถือคันรอได้เลยไหม มั่นใจไหมว่าถือคันรอได้เลยเปล่า ว้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
หลุดละปล่อยคลายละ
เอาเอาเอาปั๊บ นี่ เป็นไง สวยไหมดู action โอ้โห หาซื้อได้แล้วนะครับ คันแบบนี้ คันนี้ราคาอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลงตะกร้าไว้ให้นะครับ ถ้าสนใจนะ เสียงรอก ต้องคุยเรื่องรอกบ้าง พูดแต่คันไม่ได้นะ รอกตัวนี้เป็น หนอบแต่งโกเมซักนะครับ สวยไหมนี่ เป็นไง เสาค้ำโกเมซักนะ อุ้ยคนข้างๆนั่นใครอ่ะ แห้วหรือเปล่า
อย่าดิ
อ๋อ นึกว่าแห้ว
อย่าดิอย่าทำมาแต่
<laughs> เรามาอยู่กันที่บ่อแถวบ้านนาออสนะครับนาออสพามา ดูคันสวย โอ้ดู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 เนี่ยคันอ่อนมันมันอย่างเงี้ยนะ มันต้องค่อยๆเล่นนะครับ ถ้าคันแข็งมันก็ดึงสาวสาวสาวเลย ดูดิ ดูดิ โห
มุดกระดานได้ปะเนี่ยมุดได้นี่หว่า
ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ Electra Cast Zone กับชุดแต่งโกเมซัส สวยๆ เกี่ยวปากว่ะ
เดี๋ยวสิ
อ๋อ นี่นี่นี่เกี่ยวปาก เกี่ยวปาก โถ่อย่างนี้ก็สวายแข่งได้เลยเนี่ย เดี๋ยวถ่ายรูปให้หนึ่งสอง ทีหนึ่ง